แล้วต้องเช็คเสียงยังไงเนี่ย
อืม
ไม่ได้โทรศัพท์มาด้วยสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม หลังจากที่ห่างหายไปนานนะผมกับการไลฟ์นี้วันนี้ไม่ต้องแปลกใจผมมาคนเดียวเพราะว่าแอดมินอุ๋ยงานยุ่งนะครับผมก็ยุ่งเหมือนกัน <laughs> แต่ขอปลีกตัวมาเพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ อะไรนะ HOKA ใช่ไหมที่หลายๆคนสงสัยว่าทำไมถึงได้หายไปจากทาง Shopee แล้วก็ Lazada นะครับผมแล้วก็จะมีแนะนำเว็บไซต์ใหม่ของเราด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้มีโปรโมชั่นของทาง HOKA ด้วยวันสุดท้ายที่ทางเว็บไซต์เรานะครับตอนนี้มีคนเข้ามาดูเยอะหรือยังครับ
ยังครับ
ยังไม่มานะครับผม รอไหมครับไม่รอเลยนะ
ไม่รอไม่รอพูดไปเลยครับงานเยอะช่วงนี้
ยังไง
พูดไปก่อน
อะไรกันดีครับถามมาเลย
ก็มีหลายคนทางบ้านนะครับแล้วก็ทางหน้าร้านก็ถามว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้
ครับ
search ทางแบบ ทาง Shopee แล้วก็
Shopee กับ Lazada ใช่ไหม
Lazada เนี่ยไม่เจอหรือบางทีไปเจอของร้านอื่นแต่ว่าเขาก็ปิด
ไม่ต้องดูว่า search อะไร
การขายไปแล้ว
search แบรนด์ HOKA นะครับผมก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะซื้อ
อืม
HOKA ก็คือดูทาง Shopee กับ Lazada ได้แต่ตอนนี้ดูไม่ได้นะครับทุกร้านนะเพราะว่าทาง HOKA จากทางต่างประเทศนะครับผมเขามีนโยบายนะครับผมห้ามขายทางพวกแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมให้ขายเฉพาะแบบเว็บไซต์ส่วนตัวของแต่ละร้านนะครับผมซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ หลายๆคนน่าจะ search หา HOKA ไม่เจอนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็คือทุกร้านน่าจะเอาออกกันหมดแล้ว
ครับ
Runnercart ของเราก็เช่นกันแต่เราไม่ได้เลิกขาย HOKA นะยังมีขายอยู่นะครับแต่แค่ย้ายไปขายทางเว็บไซต์ของ Runnercart นะผมหรือว่า จะซื้อทาง Facebook ก็ได้ซื้อทาง LINE ก็ได้ Instagram ก็ได้นะครับหรือว่าจะมาทางหน้าร้านก็ได้นะครับผมเพราะว่า HOKA เราก็ยังมีขายนะครับผมที่
อืม
หาไม่เจอไม่ใช่เลิกขายยังมีขายอยู่นะครับตัวนี้นี่
ส่วนในเว็บไซต์ตอนนี้เราก็ทยอยลงครบหมดแล้วถ้าเป็นของ HOKA
ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้เว็บไซต์ของเราก็คือเราทำการย้ายเขาเรียกย้าย host ใหม่นะทำปรับปรุงเว็บไซต์ให้มันดียิ่งขึ้นสั่งง่ายยิ่งขึ้นดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมตอนนี้พวกสินค้าที่เป็นแบรนด์
อืม
HOKA นะครับก็ได้เปิดขายออนไลน์ทางเว็บไซต์เราเรียบร้อยแล้วตอนนี้น่าจะครบทุกตัวละนะครับผมก็ใครที่กำลังหารองเท้า HOKA ก็สามารถสั่งซื้อทางเว็บไซต์ก่อนก็ได้นะตอนนี้
มีอะไรเด่นๆบ้างครับ HOKA ถ้าตอนนี้นะณปัจจุบัน
ก็มีตัวนี้เลยถ้าเอาเป็นถนนก่อนก็เป็นพวก Clifton นะครับผมเราก็มีค่อนข้างหลากหลายสีนี่แล้วก็มีตัวไฮไลท์อย่างตัวใหม่คือเป็นตัว Mark X นะครับผมตัวนี้แล้วก็เป็น
ก็ยังมีอยู่
Mark 5 ยังมีอยู่นี่แล้วก็มีตัว Arahi ก็ยังมีอยู่นะครับผมหลักๆก็จะเป็นตรงนี้ถ้าเป็นฝั่งถนน นี่แล้วก็ยังบอกว่าอันนี้เป็นสีใหม่ด้วยนะครับผม นี่จากเขียวๆคุมโทนนิดนึงนะแล้วก็ถ้ามาฝั่งตัว trail นะครับผมก็จะมีตัวนี้เลยรุ่นขายดียอดนิยมที่หลายคนชอบใช้คือตัว Speedgoat 5นะครับผมมีอันนี้เป็นสีใหม่นะอันนี้เป็นพวกสีเก่าเสร็จแล้วก็มีตัว Mafate Speed 4นะครับมีสีใหม่มาเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้นะครับผมที่เพิ่งเข้ามาเมื่อต้นเดือนคือตัว Tecton X2 รองเท้า trail มีคาร์บอนนะครับตัวนี้ นี่ประมาณนี้ถ้าเป็นของ HOKA นะครับแล้วก็
อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอัปเดตสีใหม่
ใช่สีใหม่
นะครับยกเว้นตัว Tecton
ใช่แล้วก็มาย้ำว่าเรายังไม่เลิกขายเรายังขาย HOKA อยู่นะครับผมแค่ขายทาง Shopee กับ Lazada ไม่ได้แล้วนะครับผมแต่เว็บไซต์ขายได้นะ แล้วก็จริงๆ ตอนนี้ที่ร้านเรานะครับผมก็จะมีโปรสำหรับ HOKA โดยเฉพาะด้วยนะก็คือเป็นโปร mid month นะครับผมหมดเขตวันนี้เที่ยงคืนจริงๆมีตั้งแต่เมื่อวานละก็ถ้าสมมุติสั่งซื้อ HOKA ทางเว็บไซต์หรือว่าทาง Facebook นะครับผมก็ลดไปเลยเท่าไหร่นะ
250 บาท
250 บาททุกรุ่นทุกสีนะครับผม
ก็คือถ้าอย่างตัวไหนลดอยู่แล้ว 20%
ก็ลดไปอีก 250ใช่แล้ว
ก็ลดไปอีก 250 ตัวไหนลด15ก็ลดไปอีก 250นะก็คือ add on ขึ้นไป
ใช่ไม่ว่า ราคาจะเท่าไหร่ก็ลด top up ไปถึงไปอีก250บาทนะครับผมว่าหมดเขตเที่ยงคืนวันนี้นะครับผมใครที่กำลังสนใจก็อย่าลืม กดสั่งซื้อได้นะครับเว็บไซต์ใหม่ตอนนี้เราใช้งานง่ายมากนะครับผม
ครับ มีพี่รักกี้ครับบอกว่า trail ผู้หญิงมีสีไหนบ้างเป็นคนเท้าแบนค่ะอธิบายก่อนว่ารองเท้า trail มันไม่มี
มันใช่นะตอนนี้มันยังไม่มีสำหรับ ออกแบบมาสำหรับคนเท้าแบนเท้าล้มนะผมคือตอนนี้รองเท้า trail เนี่ยจะเป็นเท้าปกติอยู่ถ้าสมมติว่าเป็นคนเท้าแบนหนังจริงอาจจะต้องไปเปลี่ยน insole ข้างในนะครับผมแต่ถ้าสมมติรองเท้า trail สำหรับผู้หญิงแล้วกันนะ
มีสีไหนบ้าง
มีเอารุ่นไหน
เขาบอกว่ามีสีไหนบ้างคะแนะนำแบบคร่าวๆก็ได้
<laughs> ว่า สีถ้าเป็นตัว เอาของ HOKA แล้วกันนะถ้าเป็นตัวมาฟาเต้นะครับผมก็จะมีสีนี้แล้วก็เป็นสีนี้ของผู้หญิง นะครับผมส่วนถ้าเป็นตัว Speed Ghost ก็มีสีนี้เป็นของผู้หญิงนะครับผมไกลนี้จะเป็นสีเขียวๆนิดนึง ตัว trail เนาะ
แล้วก็จะมี
ตัว trail โอเคแล้วจะมีพวกซาลมอน
ซาโลมอน ก็จะมีนี่สีม่วง
จะสีม่วงนี้นะครับผม <coughs> ถ้าเป็นตัว Topo ก็ มีสีขาวนี้ นี่หรือถ้าจะเป็นฝั่ง Ultra เนี่ยก็จะเป็นนี้เป็นมิ้นตัวนี้แล้วก็เป็น2สีนี้สีฟ้ากับสีม่วงๆนะครับผมพวกนี้
โอเคนี่คร่าวๆแต่ถ้าอยากดูเต็มๆในเว็บไซต์ได้หรือว่า
ประมาณนี้ใช่ คร่าวๆก็ดูในเว็บไซต์ได้นะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ลงสินค้าค่อนข้างครบแล้ว
ถ้าหาไม่เจอยังไงก็ทักมาทางไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวให้ดูสีอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่แล้วนะครับ
นะครับหรือว่าถ้าสนใจอยากได้รุ่นไหนแบรนด์ไหนเป็นพิเศษก็แจ้งเข้ามาได้เดี๋ยวส่งสีให้ดู
ใช่ใช่เพราะว่าจะได้เช็คเรื่องไซส์ด้วยถ้าสมมติว่าไซส์นี้มันมีสีอะไรบ้างดีกว่านะ
หรือจะให้พี่เขาเช็คเองลองไหนลองพาไปดูเว็บใหม่สิเป็นไง
นี่ได้เลยเพราะว่าอันนี้อัปเดตพวก HOKA คร่าวๆเรียบร้อยนะว่าที่มันห่างหายไปจาก Shopee Lazada เพราะอะไรนะผมก็เคย
เราไม่ได้เลิกขาย
เราไม่ได้ขายแค่ทางนโยบายจาก HOKA ต่างประเทศนะครับผมเขาให้ห้ามขาย
แล้วก็ ฝากปั่นยอดให้ด้วยนะครับช่วงนี้
นะครับ ใช่ ก็เลย HOKA ก็เลยยอดตกเลย <laughs> มา
เดี๋ยวไปดูพาไปดูเว็บไซต์ใหม่ว่ามีอะไรที่
ก็
น่าสนใจอย่างเมื่อกี้ที่พี่เขาบอกว่า
ใช่แล้ว
อยากรู้เรื่องไซส์เรื่องสีมันสามารถเช็คได้ไหมนะครับ
เช็คได้เช็คได้ก็นี่ครับผมก็นี่คือเป็นหน้าตาเว็บไซต์ใหม่ของเราเว็บไซต์ใหม่ของเราชื่ออะไร runnercart.com ครับ search runnercart ใน Google ก็ได้นะผมก็จะขึ้นเลย runnercart.com นี้สามารถสั่งซื้อสินค้าได้หลากหลายนะครับผมแล้วก็ข้อดีของเว็บไซต์ใหม่ของเรานี่เป็นไงหน้าตาคือเขาเรียกว่าดูเป็นมิตรมากขึ้น
ครับ
ดูสวยงามนะครับผมแล้วก็ตัวนี้โชว์สินค้าค่อนข้างเยอะเพราะว่าเพิ่งปรับเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆนะครับผม
ครับ
นี่ ต้องบอกว่าตอนนี้สินค้ามันอาจจะยังไม่ครบ 100% นะครับแต่กำลังทยอยเร่งลงให้อยู่นี่แล้วก็ข้อดีของเว็บไซต์ของเรานี่คือเราสามารถเขาเรียกว่า เอาเรื่องการเลือกสินค้ากันเลยเนาะ เราสามารถกรองสินค้าได้ค่อนข้างละเอียด
อืม
นี่อย่างเมื่อกี้พี่ถามว่าสมมติใส่ไซส์ 7.5 แล้วก็อยากได้รองเท้า trail เนี่ยมันมีสีอะไรบ้างนะผมเราสามารถเลือกได้นี่เลยก็คือนี่สมมติผมจะ
อืม
ดูรองเท้า trail ก็คือกดตรงนี้ นี่มันก็จะขึ้นเป็นหมวด category ต่างๆนะครับสมมติดูรองเท้าผู้หญิง trail running นะครับผมก็กดตรงนี้นะแล้วก็เลือกไซส์เลยนะ สมมติใส่ไซส์ US 7เนี่ยครับมันมีไซส์กรองมาค่อนข้างละเอียดเลยไม่มีถ้าแบรนด์ไหนที่ใช้ EU เราก็จะใส่ EU ไปแบรนด์ไหนใช้ UK ก็จะใช้เป็นตัว UK นี่ถ้า US ก็จะเป็นแบบนี้สมมติผมจะเอาตัวเบอร์ 7 US นี่ผมก็ติ๊กแค่นี้ปุ๊บ นี่มันก็จะเด้งมาเลยว่ารองเท้าที่ วิ่ง trail ของผู้หญิงที่มีไซส์ 7 US คือมีรุ่นไหนบ้างมันก็จะเด้งมาตามนี้เลยนะครับผมนี่
อืมมันก็จะหาง่ายขึ้น
ใช่มันจะหาง่ายขึ้นแล้วก็ เราสามารถเช็คได้ละเอียดกว่านั้นคือนี่ความพร้อมในการจำหน่ายคือตัวไหนที่มันมีสต็อกพร้อมขายเพราะบางทีเรากองมาแล้วเกิดว่าเราชอบสีนี้แต่กดเข้าไปแล้วมันไม่มีของนี่เราก็สามารถเลือกได้ที่ว่ามันมีสต็อกตรงนี้ ปึ๊บนี่เราก็จะขึ้นมาเลยว่า ตัวไหนบ้างที่ไซส์ที่เราต้องการแล้วมีพร้อมจำหน่ายนะครับผม นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ แล้ว มีละเอียดกว่านั้นอีกสามารถกรองได้ด้วยหรือว่าเรามีแบรนด์ในดวงใจเราสามารถกรอง เฉพาะแบรนด์ก็ได้นะครับผมนี่ซึ่งรองเท้า trail ตอนเนี้ย ที่มีแบรนด์ที่แบรนด์นี้มีขายก็จะมี Altra Asics HOKA นะสมมติผมเลือกเป็นตัว HOKA แล้วกันอ่ะปึ๊บ นี่ก็จะขึ้นมาเลยว่า HOKA ไซส์ 7 US ที่มีในสต็อกมีรุ่นไหนบ้าง
อืม
นี่เป็นไงถือว่ากรองได้ค่อนข้างละเอียด
โอเค ครับ
กว่าเว็บก่อนเยอะเลยนะครับผมใช้งานง่ายมากขึ้น
อ่า แล้วก็ พี่ลักกี้ถามว่ามีสาขาที่เชียงใหม่ไหม
ยังไม่มีครับตอนนี้มีสาขาเดียวที่สุขุมวิท 22 ที่กรุงเทพนะครับผมแต่
แต่ที่เห็นแอดมินชัยไปบ่อยๆนั้น
จะ ไปบ่อยๆเขาเรียกว่าเป็น
ไปทำงาน
ไปทำงานแบบนั้นกับน่าจะเป็นเขาเรียกว่าสาขาแบบพื้นที่นะครับผมไปแต่ตัวของไม่ไปนะ
ครับแล้วก็มีจุดเด่นอะไรอื่นไหมครับทางเว็บไซต์ของเราตอนนี้
จุดเด่นนะครับผมแล้วก็จริงมันจะมีพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ การผ่อนชำระ
อ่า
มันสามารถ ผ่อนได้สูงสุดถึง 0% ถึง 10 เดือนเลยนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เขาเรียกไม่ได้ล็อกอินเข้าไป
ครับ ครับแต่ก็สามารถผ่อนได้นะครับก็ทำเรื่องผ่อนได้เลยแล้วก็จ่ายเงินก็สามารถสแกน
ใช่
QR code ข้างหน้าได้เลยง่ายนะครับไม่ได้ติดขัดเหมือนเว็บเก่าที่มันจะมีปัญหาเรื่องการส่งสลิปอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะไม่มีปัญหา
ใช่ง่าย มันชอบหลุดชอบหลุด อันนี้คือเขาเรียกว่าสั่งดูสินค้าง่ายนะครับผมสั่งซื้อง่ายจ่ายเงินง่ายนะครับผมแล้วคือพร้อมที่จะเสียตังค์เลยแล้วก็รอรับสินค้าได้แล้วก็ที่สำคัญคือระบบหลังบ้านเนี่ยเวลาเราสมมติเราสั่งซื้อไปแล้วเนี่ยเราสามารถติดตามเลข
ครับ
tracking ได้เลยคือมันจะแจ้งไปทางระบบเว็บเลยจริงๆของร้านเราเนี่ยก็จะมีแจ้งไปทาง SMS ด้วย แต่บางคนอาจจะไม่ได้เช็ค SMS ก็สามารถเช็คทางเว็บไซต์ก็ได้ว่า สินค้าออเดอร์ที่เราสั่งเนี่ยสามารถจัดส่งไปหรือยังถ้าจัดส่งเนี่ยมันจะมีเลข tracking ขึ้นเลยนะครับผมหรือว่า
พี่ลักกี้ถามว่าการผ่อนสินค้าต้องมาที่ร้านอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ไม่ครับผมทางออนไลน์ได้เลยจริงๆผ่อนสินค้านี่คือสามารถสั่งซื้อทางเว็บไซต์ก็ได้หรือว่าถ้าสมมุติว่า
ได้ทุกช่องทาง
เว็บไม่สะดวกก็สั่งซื้อทางแชทก็ได้ทางตัว Facebook นี้นะครับเป็นแฟนเพจเนาะหรือว่าทาง LINE แอดก็ได้นะครับผม
ครับผมแล้วก็อีกฟังก์ชันที่ผมรู้สึกว่าผมชอบก็คือแชท
ได้ค่อนข้างหลากหลายเลย นี่ตัวแชทนี่ใช่กำลัง
คือสมัยคือเว็บเดี๋ยวอธิบายว่าเว็บไทยอ่ะเวลาเราทักแชทไปทางตัวเว็บไซต์เนี่ยมักจะไม่ค่อยมีคนตอบนะครับแต่ว่าตอนนี้การันตีได้เลยครับว่าถ้า
จะพูดเลย ครับ อ่า
พี่ๆทักมาทางแชทของเว็บไซต์ Runnercart นะครับจะมีคนเข้าไปตอบนะครับเหมือนกับทาง
ครับ
LINE แล้วก็ Facebook เลย
ใช่ก็บางทีเรามาที่เว็บไซต์ใช่ไหมแล้วแบบ
นะครับ
อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแต่เขาเรียกว่าไม่รู้จะอาจจะหา Facebook ไม่เจอหรือหารายร้านไม่เจอมันก็จะมีนะครับตรงนี้ที่เขียนคำว่าแชทปุ๊บแล้วก็เราก็สามารถพิมพ์คุยกับแอดมินได้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีแอดมินเข้าไปตอบนะครับผมสงสัยเรื่องอะไรก็สามารถถามได้เลย
ใช่ความเร็วก็จะพอกับตอบทาง
นะ
LINE แล้วก็ Facebook นะครับก็ไม่ต้องกลัวสามารถถ้ามีความถามสงสัยก็ทางเว็บไซต์ได้เหมือนกัน
ใช่ครับผม ทางเว็บไซต์เลยใช่นี่ที่ผมบอกนี่ไงติดตามคำสั่งซื้อของฉันเนี่ยมันสามารถติดตามได้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเลข tracking อะไรขึ้นนี่ พวกนี้ขึ้นเลยแต่ตอนนี้ผมไม่ได้สมัครอะไรยังไม่ล็อกอินมันก็เลยอาจจะยังไม่ได้ขึ้นอะไรเนี่ยเห็นไหมเราก็ใส่เลขคำสั่งซื้อของเราแล้วก็ที่อยู่เมลไปเดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมาเลย
ครับ ใช่อันนี้ก็คือเป็นเว็บไซต์ใหม่ของเราแต่ว่าสินค้าอาจจะยังลงไม่ครบทุกตัว
นะครับ ก็ตอนนี้มันยังไม่ครบทุกตัวแต่ถามว่า มีสินค้าเยอะไหมค่อนข้างเยอะเรียกว่าค่อนข้างครบทุกหมวดแล้วกันเพราะว่าพวกรองเท้าถนนรองเท้าเทรลเนี่ย มีครบหมดละนะครับผมอาจจะติดแค่พวกอ c เซสซอรี่ ตอนนี้เอาที่แบบชัวร์ๆนะรองเท้าผู้หญิงผู้ชายวิ่งเทรลวิ่งถนนนะครับผมแล้วก็พวกเป้น้ำนะครับผมเป้น้ำก็ค่อนข้างครบหมดละ trekking pole ไม้เท้าก็ครบตัวไฟฉายก็ครบเอาง่ายคือสินค้าที่มันเป็นหลักๆอ่ะค่อนข้างครบละอาจจะขาดแค่แบบพวกอ c เซสซอรี่เล็กๆน้อยๆอย่างพวกแว่นตาขวดน้ำอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่มีนะครับผมแต่ถ้าของชิ้นใหญ่ๆก็คือพร้อมจำหน่ายนะครับผม
โอเค มีพี่ฤทธิ์บุญยกุลบอกสนใจรุ่น HOKA Bondi 8ครับแม่แจ้งมา
Bondi 8 ที่ร้านไม่ได้เอาเข้ามาแต่จริงๆลูกค้าถามมาหลายคนแล้วนะครับผม
เดี๋ยวแท็กแอดมินชัยให้
เดี๋ยวแท็กแอดมินใช้ให้ว่าสั่งแต่มันคงรอ Bondi 9แล้วตอนนี้
ใช่เพราะว่าต้องเป็นของรุ่นล็อตปีหน้าแล้วเพราะว่าปีที่ผ่านมาทางร้านไม่ได้สั่ง
ของรถปีหน้าแล้วใช่
Bondi 8เข้ามาเลย
ใช่ไม่ค่อยได้สั่งมาเลยสั่งมารุ่นเดียวตอนนั้นคือเป็น Bondi X ที่ Bondi ที่มีคาร์บอนนะแล้วก็ไม่ได้สั่งมาอีกเลยนะครับจริงๆตอนนี้
ใช่ ใช่ต้องขออภัยด้วย
HOKA ผมของร้านเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะแต่ถ้าสมมุติว่ามีกระแสตอบรับที่แบบอยากได้รุ่นไหนเนี่ยก็เดี๋ยวจะไป บิวแอดมินชัยนะครับเพราะบางทีลินคอนก็ไม่สั่งเข้ามาแล้ว
อืม
นี่ Bondi ก็ลูกค้าถามมาเยอะเหมือนกันนะครับผม
ครับ
วันนี้
โอเคมีอะไรจะทิ้งท้ายไหมครับ
ทิ้งท้ายก็ ย้ำอีกทีนะครับผมว่า HOKA นะครับผม ที่ Runnercart ของเรายังไม่ได้เลิกขายยังขายอยู่นะครับผมแค่ตอนนี้ย้ายมาขายทางเว็บไซต์แล้วก็หน้าร้าน นะครับแล้วก็เป็นออนไลน์ทาง Facebook กับ Line แอดซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมเพราะว่าทาง Shopee Lazada ขายไม่ได้แล้วนะครับผมก็ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาลองสั่งซื้อกับเว็บไซต์ใหม่ของเราได้นะครับผมเพราะว่าใช่เพราะว่านี่ตอนนี้มันก็คือมีโปรโมชั่นอยู่นี่ปรึ๊บบิตมัน
แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วย
นี่ซื้อ HOKA ทุกรุ่นทุกสีนะผมลดไปเลย250 บาท
ครับผม
หมดเขตเที่ยงคืนวันที่16นี้นะครับผม
ครับ โอเค
โอเคประมาณนี้ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยว
ประมาณนี้
ไลฟ์หน้าจะมีอัปเดตอะไรก็ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผม
แต่ไลฟ์หน้าน่าจะเป็นประเด็นใหญ่ๆและเกี่ยวกับตัวสินค้าเพราะว่าจริงๆแล้วเรากำลังจะมี
<laughs> ใช่ เราจะมี
อะไรนู่น
แบรนด์
เว็บด้านหลัง
นี่เราจะมีแบรนด์นะครับที่
แบรนด์ใหม่
หลายคนเรียกว่าอาจจะเคยใช้งานมาแล้วนะครับผมแล้วก็มันหายไป
ครับ
แต่จริงๆเขาไม่ได้หายไปไหน <laughs> ตอนนี้กลับมาที่ร้านเราอีกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับผม
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ก็จะอัพขึ้นทางเว็บไซต์
เป็นแบรนด์ trail เหมือนกัน
แบรนด์ trail เลยเอาง่ายคือเป็น trail เลยขึ้นต้นด้วยตัว K นะครับผม
อ่า แล้วเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้นะครับ
<laughs> เดี๋ยวเจอกันนะ จะพยายามอัพสินค้าให้เร็วที่สุดนะครับผมตอนนี้ต้องบอกว่ามีอัพอยู่2คนอาจจะช้านิดนึงแต่จะเร่งให้เร็วที่สุดนะครับผม
ครับผม
ก็จะพยายามให้เต็มที่นะฝากด้วยนะเว็บไซต์ใหม่ของเรา Runnercart นะครับผม นี่ทุ่มทุนไปอย่างมากนะ เข้ามาสั่งซื้อกันเยอะๆนะครับ <laughs> จะได้แบบเรียกว่า
หายใจหายคอสะดวกกันหน่อย
ไม่กลับจะได้รู้สึกว่าปลื้มปิ่มหน่อยที
ลงสินค้ากันทั้งวันทั้งคืน
่ลงสินค้าทยอยลงสินค้าได้อย่างรวดเร็วนะครับผมนี่ให้ดูสินค้านี่
โอเค
ใครว่างๆก็เข้าไปลองเล่นนะครับ ได้เลยหรือว่าจะมาลองพูดคุยแชร์ตรงนี้เล่นๆก็ได้นะครับแต่ก็ถ้าสั่งซื้อด้วยก็จะดีนะ
อ่า โอเคครับวันนี้ก็
โอเคครับผม ก็จบแล้วสำหรับไลฟ์นี้นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่เสียเวลาดูผม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้าครับผมสวัสดีครับ